ไอ้เหี้ยนี่อยู่ดีไม่ว่าดีนะแป๊บนึง
ตายยัง วิต้องวิวิวิ
เขาเกิดบ้านเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย โดยเค
ใช่เหรอ
ใช่
User disconnected from your channel.
โอ้ยเฮ้ยกระสุนหมดก่อน
ก่อนแรกมันก็ยังกระโดดขึ้นไม่ได้นะ
เฮ้ยใครข้างหน้า
แล้วติ
ขึ้นได้ยัง
ไปหนึ่งไปหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอ เอ เค ตัวอยู่ข้างหน้ากู
เอาสรุปอยู่ทางไหนกันแน่เนี่ย
กูได้ยิงมันตายภายในสามสองหนึ่ง
ไอ้สามสองหนึ่งเลยเหรอ
เฮ้ยข้างหน้ากูใคร ตาย
โอ้ยโดนโดนโดน
อุ้ยโอ้โหเหี้ย
กูเอาของเข้าบ้าน ของเต็มเลยเฮียของกูเยอะ
เหี้ยปะ ครบสับไปเลยเอ้ยไม่ ผมเคลียร์ปะ
กูจัดการยังไง
อุ้ยเต็มเลย อุ้ยเหี้ย ยัดกู
ไปไหนไปไหน
สองตัวเลยตรงบ้านปูนตรงบ้านปูน
บ้านฝั่งนู้นอะนะ
ใช่ใช่ตรงบ้านปูน
มันอยู่บ้านนั่นแหละหมอว่ามันมาเอาของเรา
โดนไปสองเม็ด
คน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 ทิศ เอ็น อี ตัวเปล่า
ข้างหลังบ้านมีมาสามตัวนะมัก
บ้านมันเนี่ย
ใช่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 
โอ้โดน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 
มามาช่วยหน่อย เร็วเร็วมักสองเลย
ตายหมดตายหมด
เปล่าตัวเปล่าตัวเปล่า
มันตายแล้วมันตายแล้วนี่
ไหวปะไหวปะ
ตาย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 หมดตายหมด
ตัว ลองรอบๆด้วยนะ ยิงแล้วแต่ยิงไม่ตายมันหน่วงนะ โอเค
ของมาของมึงแต่กูโคบให้
มามามา
เจ็บ
แก๊ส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 
ไหนวะ
ได้น็อกปะวะ
ตาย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 
เกียกูติดสูบ
ระวังมีอีกนะระวังมีอีกนะ
อะไรคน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 
ตรงไหน
พี เอส ดับเบิลยู
กูไม่มีทิศดิ
แดงๆนะแต่ยิงได้ยิงได้ยิงได้
อ๋ออยู่อยู่ข้างบนบ้านอยู่ข้างบนบ้านอยู่ข้างบนบ้าน
โอเค
โอ้ยเอเคอ้อมหลังมา
ไอเคอยู่หลังนะมาร์คแหลมแหลมระวังโดนไอเคยิงโล่งแล้วมึงอะ
กำลังทับช็อตกำลังลอยหลัง
กูโดน
หลังหลังหลัง
โดนไอเคโดนไอเค
อุ้ยเจ็บนั่นอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าเลยใช่ไหม
ใช่หน้าเขา
โดนโดนสองเม็ดเราอ่ะโซนโซนล่างอุ้ยเนี่ย
เฮ้ยมอส
เกือบเกือบ
อ้าอ้าเออ
มันไม่เห็นแหลม
กูจะตายเหี้ย
เอ้ยมันมันน็อกเหรอมันน็อกมันน็อก
น็อกเหรอ
ไม่น็อกไม่น็อก
ใช่เหรอ
เอามันน็อกหรือไม่น็อก
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนตัวกลางไม่เห็น
อ๋อ
อยู่ใต้บ้านเราอ่ะ
อ๋อ
มันน็อกหรือไม่น็อก
มันโดน F มัน เอ็ม พี ห้า
ไอ้เนี่ยมอสมอสไง
โอ้ย
อยู่ไหนวะตี
เออ
น็อกน็อกน็อกตาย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 
สวยสวย
อาโซโรโบ
ศพแหลมอยู่ไหนวะ
บาเลเซ
กูน้องหลังไม่ใช่
ไม่
บาอาบาอาบา
เหรอ
เอ้ยมันตายยังมัน
บาเล
ไม่
ตายยัง
เลนเจอ
เต็มมันตายแล้วเหรอ
อาบาเลนเจอมันฟังเลย
ไอ้ตัวเต็มตัวเต็มข้างหน้านี่ไงกูว่า
แหลมข้างหน้าแหลม
อุ้ยโอ้โห
แล้วไอ้ กูถามว่ามันตายหรือยังไม่บอกกันเลยเย้
ยัง
ยังก็ตอนแรกคิดว่า
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไอ้
เฮ้ยหน้ากูข้าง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 หน้ากู
ไหนอะ
เฮ้ย มาดิมาดิมาดิตาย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 เหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะสัตว์
เคเคเฮียเค
ตายนะมันยังไม่ตายนะ
ชุบเต็มชุบเต็มชุบเต็ม
เฮ้ยกูโดนกูโดน
ตัวอะไร
โดนยิงไอ้สัตว์ ระวัง
อะไรเนี่ย
เอ้ย
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
อุ้ยอยากได้ยาว่ะ
เฮ้ยเจ็บมากมากกว่านั้นครับ
โอ้ยเฮียข้างหลังแม่งเสือกยิงแม่งเสือกเฮียอะไรเยอะแยะวะ
ยิงโดนหัวมันจะโดนตัวไม่ตาย
เว้ยที่รักข้างๆที่รักมีนะซ้ายอ่ะในป่า
เออไอ้บ้านบ้านป่ามี
อืม
เออแม่งกวนตีนไอ้เฮียจะได้นั่นฟรีแล้ว
โอ้ยเหี้ยเข้าหัวกู
เล่นปืนหน่อยดิว่าไอ้สอง
เลือดมันเติมช้าใช่
แตกหนึ่งตัวเต็ม
สวย
เก็บแล้วกลับเลย
ยังเก็บไม่ได้ไม่รู้ว่าตัวไหน
อยู่ในบ้านตัวหนึ่ง
โอเคอยู่ตรงนี้
มันไม่เห็นหัวกูเหรอ โอ้โหไม่เห็นหัวกูไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยเต็มตรงนี้ ใครอยู่บนบ้านแล้วตีอ่ะ ไอ้ตีอยู่บนบ้านใช่ไหมเหล็กอ่ะโอเคโอเค
เออ
เจอคนว่ะตรงบ้านกูตรงหินหนึ่งคนอ่ะ
หึ
สามร้อยสี่สิบตรง
อ๋อ ยังไม่ยิงด้วยมันตัวตัวหล่น ยิงไม่แม่น
หลังนี้เหมือนมีสองตัวเลยวะกูลองหน่อยนะ
เฮ้ยหน้านี่เบียร์
แตกหนึ่ง
สวยสวยสวย
อ๋อ
ตัวเต็มตัวเต็มมึงอยู่ป่ะเพื่อน
หนึ่งเพื่อนกูขอยิงแค่นี้ก่อน
เฮ้ยตัวเต็มวิ่งออกมาแล้วจากบ้าน
ไปหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ยกระสุนลั่นช้าจังวะ
โอ้ยสัตว์
ไอ้สัตว์
หลอนมาเลยเฮีย
อันนี้เพื่อนนี่นี่นี่เอาไปเอานี่ไปเอานี่ไป ไอ้มอสอ่านกลับมาก่อน
ตีข้างหลังเล่นเลย
อืม มึงยิงตัวในบ้านให้หน่อยดิ
ใครมาหลังวะ
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงบ้านเอาไอ้ยิมมอส ไปอีกหนึ่ง
สวย
ไป เดี๋ยวเขาดันไปช่วย